มันมาแล้วมันมาแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งโอ้ยมันหวานเฮ้ย
พรุ่งนี้ไปใส่บาตรมา
สีเขียวจ้าเขาไม่ได้ใส่สีฟ้าค่ะวันนี้นั้น
พรุ่งนี้วันพระ
น้ำมือเสาใส่เอาเด้สีเขียว
ไปแลนมาแล้วบ่
อืม
แลนชักรอบมื้อเช้านี่
บ่บอก
อืมบ่บอก
กินใบบัวบกไหมทำไงหาให้กิน
บ่บอก
มีอะไรกินข้าวอ่ะ
อะไรเยอะแยะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่ผักหวานชี้มือย่าชิ
อืม
อะไรนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
โอ้ แต่มื้อวานปะดา
เช้า ฝีมือดาด้า
เมื่อวาน
เออ แกง แกงหมูอันมัก อะไรนะ เดี๋ยวได้ให้เดี๋ยวได้ยากจะตักนี่ให้ตักแกงอันผักหวานนี่แหละ
เอานี่ นี่นี่นี่
เพราะว่าเอออันอันนั้นบอกละกินอยี่บ่ละทอดปลาเขาอีปลาแห้งนะ
นี่อะถ้วยนี่ไหม เออ บอซ้ำนี่แหละ
กินขี้เหล็กต้มไหม
อู้ยจะมาหาผ้ากินขี่แล้วเท่าแล้ว
เมื่อวานบอกให้เอาวุ้นมาพาไปกินก็ทำเป็นงอนไม่เอา
ฮะหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวดูสิ
ยัง
อ๋อยังอยู่เอาไหม
โอ้พวกเจ้าก็สิกินเบิดปานนันกินเบิดขี่เบิดโต๊ะ
ยี่ห้าลูกเอาไปใส่บาตรเมื่อเช้าสี่ลูกเด้
กิน เอาเมื่อเช้าไปใส่บาตรอ่ะ
เออป้าที่บ้านไปกับย่าภาษา
โอ้
ได้ให้ภาษามารับ
พระกี่รูปตอนนี้
เขาพากันสอนกันไปคือ
พระสี่ลูก อันนี้ก็ลูกที่ห้า
เอาไหมก็จะกันละทอดอันอัน
สันพระ
บอพอแล้ว
อัน
สันพระ
พ่อเราอะ
ไม่ไงอันนี้
มันน้อย
หมู่บ้านนะหมู่บ้านหมู่บ้าน
นะ
หมู่บ้านเพิ่นไปไปเพิ่นบ่ได้กลับมาเพิ่นน้ำหนาเลย
โอ้ยถูกกับพ่อเราไปเอากันแน่
เออ
เขาหูแล้วว่าถ้า ถ้าคนไปแล้วสิเรียนกับคุณบ้านน้ำกลนเขาเลยบ่ไป
เออ
คอยหาโทษกันโทษหาไอ้ปุ๊อยู่
บ่เสียถามพี่เสือบ้างแม่ฮะ
เออ
กันโทษหาไอ้ปุ๊อยู่
ไปแล้วก็สิเรียนน้ำกลนน่ะ
เออ
บ่ไปดอกเลยว่าสิแหละ
กันว่ากัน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 ว่าจังซี่ล่ะ อันปุ๊กันว่าจังซี่ล่ะ
อืม
อันบางทีมันไปจ้ะ
ไอ้ปูมันไป
ได้คิดมาใช่ไหม
ไอ้ปูน
โอ้ยคอยมาคอยมาอุดร
ไอ้ปูมันมีคนพาไป
คอยมาอุดรจ้า
ไอ้ปูนพาไปมีคนพาไปเลือดดอกก็บอกให้เอาได้กะเพราดอกคือมือนี่
อืมคอยว่าปุ๊มันปุ๊คือว่ามา
จักกะรถอิหยังก็
เขาก็บ่สนใจเขาดอก
จักจักกะเซฟจักกะวีโก้บ่จักกะรถเก๋งบ่
อืม
อ้าย
อืม
ไป
นั่นน่ะ
คู่มือ
มั่วตัวไปหมด
ละเอิ้นคือ
มาปุ๊มากินห้ามากินปุ๊เอา
ไปเขาบ่เราลองลองมันบ่ได้สนใจเขาปานใดเด้ไอ้ปัว
มากินปุ๊นี่
ถ่ายพี่สังอันนี้
จักถ่ายคุณหัวหน้าแก๊งอันมื้อนี้สิเฮ็ดหยังมื้อนี้
หัวโจกบ่
หัวหน้าแก๊งนี่แหละจะพาองค์ปู่หนีอ่ะ
นะโหโจก
หัวโจกบ่
โหโจกสิพาเฮ็ดหยังมื้อนี้
อ้าวอ้าว
เจ้ามาใส่ลายของสิเพิ่นก็เพ่งเล่งข่อยตัว
หัวโจก หัวโจก
เพราะว่านี่
ตรงนั้นน่ะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่น้ำหมู่
คอยว่าชวนเราอยู่เราละว่าโอ๊ยบ่ไปดอกย่านยาชีอยากมานำ
อืมเดี๋ยวอย่าสินั่งรถมานำบ่ไปเลยเออ
นั่นล่ะพิธีกันมานำ
ปุ๊
อืม
อย่าให้กันถูกรางวัลที่หนึ่งนะฉันจะ
ดูดูดูให้หน่อยเด้อ
อืม
ออกรถให้ดู
ค่อยไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
ออกมาอยู่เอาติ
เอาออกมันยังไง
เจ้าจะออกมาอยู่บ่
แมน
อืม
เออ
เนี่ยมันจะเสียเนี่ย พี่ก็ไม่กินหนูปอกแล้ว
เราก็ลืม
เสียป่ะ
ใส่ช่องฟรีซไว้เหรอเนาะ
โอ้ตู้เย็นหนูนะมันแข็งข้างข้างล่างโห
มันเสียบ่เอามากินมึงดูเสือ
อืม
มันบ่ได้เสคอยบอกให้สเด็จพี่ละ
เอามากินเบิ่งดู
เอากินโลดกิน
โอ้ตาย
อย่าเฝ้านอน
โลด
จักเพิ่นละเนาะ
ไม่ได้นอนดึกเมื่อคืนนี่ก็นอนแตะหัวแรงก็ยังจะนอน
เมื่อนี้มาดามสิเป็นไรครับเมื่อนี้
มาได้
เมื่อนี้ว่าสิไปเป็นแม่บ้านอยู่แล้วแนวใดบุรถมาหับก็ไปเป็นแม่บ้านรถบ่มาหับ ไปอันนั้นเด้
อ้าวนั่นรถไผฮะ
ไปโดโดเดเดอะไรน่ะน่ะ
นี่ยังดูดูดี
ไปอันนั้นปะไปโนดปะ
ไอ้ยังอ่ะ น้ำเอียงเอียงเอียงก็อะไรนะพี่เสือส่งอะไร
กกโดกกโด
กกโด
ๆอยู่บูพานพุ่นนะ
บ่แม่นไปโนดบ้านสุภาพสุไปโนดนี่นะก็จะไป
อืม
เราอยากให้พาไปนวด
อย่างว่า ไปไปโนด
อย่าพาไปนวด
บ้านยัง อันนี้
บังคกปัง
อันนี้แล้วขกกอง
นวดเสร็จจะพาย่าไปซื้อกางเกง
อืม
ซื้อกางเกงให้สั่ง
เขานวดห้าโมงเย็น
บ่
ขอนวดมาแรง
วันธรรมดานี่เขานวดไอ้ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่ม
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นะนวดเบิดมือเบิดเวน
บ่
เสาร์อาทิตย์ทั้งวัน
โอ้ยร้อนพัดลมมันผัดไปหาไผปะ
เริ่มมีอาการแล้วเสือบัดนี้
เป็นหยัง
แกงน้ำใหม่ครับหอยเจ็บท้อง
แล้วเป็นหยังบัดเนี่ย
เจ็บท้องแล้วบัดนี้ฮ้อนท้องบูดๆแล้วมัน
กินแกงหอยเยอะ
อัน <coughs> โป๊ะโป๊ะพ่ออันบอกพานุกวดเม่นไว้
อืม
เตรียมบ่
อืม
เป็นย่านได้เขาพากันไปโรงพยาบาลกัน
มันปุ้นท้องหมดเลยนี่มันพิษหน่อไม้ก็เลยมันพิษบักหอย
แสบท้องแสบท้องทั้งหน่อไม้ทั้งหอย มันสองอันครับ
มึงว่ากินบ่ได้เป็นหยังคือกิน
มันเยอะ มันแซ่บ
แล้วเป็นหยังคือกินบัดเนี่ย
เย็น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 
อยาก
อยาก
อืมแต่ก็คือว่ามันละมีพิษ
มันพิมันมันมันอันนี้อยู่บ่นี่ค่ะ
แสบท้อง
บ่มันมันมันสมมันยังอยู่บ่
บอไปส่งอืมเจ็บนะท้องเจ็บตรงข้างคาง
นั่นละอืม
อืมใช่ค่ะ
กินหยังก็ตามใจปาก
แมน
ลำบากท้อง
แมน
อืม
อันนี้เอาไว้
เดี๋ยวใครได้ป่วยมาเนี่ยเขาเม้นอย่างเดียวเด้ว่าให้ตายอย่างเดียวเด้บัดนี้
บอกบอกฟังเนาะ
อืม
ยากันก็เมิดพร้อมกัน
เอลสมอผ้าแปะน้ำไหม
อย่าให้มันพาไปอยู่
อืม
นี่เป็นอ่อนๆมัน
เลี้ยวซ้ายไปนาไม้เลี้ยวขวาไปวัด
อืม
อืมเจ้าจะเลือกเรื่องยัง
ตั้งแต่เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ตาทำไม
เลี้ยวขวาไปวัดดอนสวรรค์
อ่าเรือซ่า
อืม เจ้าจะไปวัดดอนสวรรค์
บอกไปมันพยาซ่า
หรือเจ้าจะไปนรกบ่มีคนสื่อลุงพลบ่อยู่บางเถอะ
อืม
บอกกับเจ้าเลย
อืม
สวัสดีค่ะ
จ้าลุงพลบ่อยู่
คนสื่อบ่อยู่ คนสื่อบ่อยู่คนสื่อบ่อยู่แล้วพาลูกเราไปเที่ยวเพชรบุรีเห็นไหม
ก็ตามไปเลยเพชรบุรี
ตามไปขายเพิ่นอยู่เพชรบุรีนะ
เบิ่งว่าเสื้อกับส่งข่อยหั่นบ่ออกเลยถ้าสีเมื่อนั้นหั่นชุดนี่ล่ะ
ดีอยู่มันยังกระโตกัน มันอาทิตย์เต็มเบิดอันนี้แต่มันก็ออกสิไปช่วยปุ่มย่อเลย
บ่ออกเลยคอยก็เห็นจะใส่เสื้อเขียวมื้อนี่
อามาประชุมกัน
ไปเรียนมาเจ้าเด้
ประชุมกันมาเนี่ย
รุ่มยังอีก
สิเฮา
เจ้าสิสีขาย
เฮาสิเฮ็ดหยังมื้อนี้นะ
สีขายท่อนบนหรือสีขายท่อนล่าง
เจ้าจะขายบนหรือจะขายล่าง
เจ้าสิประกาศขายท่อนใด
อ่ะมากินพวกเหลือถ้วยเดียวสุดท้าย
โอ้ย พี่เตือเราเอาไปให้ข่อยอยู่ร้าน
มันสิมันแซ่บเนี่ยมันสิบ่ได้กินอีกแล้ว
ด่ามาจากมาด่า
แล้วอยากมาดามบ่
เจ้าเป็นห่วง
เป็นห่วงมันอยู่ มันน้อยกว่าหมู่นะ
บ่หน่อยก็มัว
มันน้อยกว่าหมู่เอาเลย
อายุน่ะน้อยกว่าหมู่แต่โตใหญ่กว่าหมู่
อยากให้มัน อันนี้ก็เย็นท้องเนาะ
FC เคยเห็นเสือนอนกินไหมคะ
แต่นี่เสือเสือนอนหลับ
เบิ้งที่จะยำงอกงอกงอกอยู่
เออเสือนอนกินบ่
สุขแสนจะสบายพูดใส่แว่น
หา
ใส่แว่นพร้อมได้พี่น้องเลย
หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
เสือนอนกิน
นอกจาก เสือมาไป นอนกิน
เสือนอนกินนะคะนี่
เสือนอนกิน เสือนอนกิน
เบิ่งเลยนะ ยำกบกบกบใส่แว่นพร้อมนะ
ลูกมาแม่ปรึกษาหัวหน้าแกล้ง
ซู
เดี๋ยวเดี๋ยวอาตมาเอ้ย
นะเธอ
ซูเมอร์นี่เนาะ
เอาจะมา
เมื่อคืนอาตมา
ซูเมอร์นี่ใส่แว่นนะซูเมอร์
เมื่อคืนนี่ข่อยเห็นเจ้าถือแก้วข่อยมาเลยเจ้าเอาไปขึ้นข่อยได้ข่อยบ่มีแก้วกินกาแฟเด้
โหเทิงพุ่นตู้เย็นพุ่น
โอ้เบิ่งดูอาตมาเบิ่งดูข้างหลังตู้เย็น
หลัง
อืม
เจ้าเอาไปขึ้นข่อยเด้อ
ตู้เย็น เนี่ย
ไปกินโค้กเงินเท่าถือแก้วเข้ามาดิ
เออ
ไม่รู้เรื่องเกาหัวเลยเกาเกาหัวเลยเกาหัว
แก้วกาแฟข่อยเนี่ยน่ะ
กินโค้กเกาหัวเออคุณเนาะใส่ใส่แว่นนอนพอ
กันว่าอยู่
แสนจะสบายเหลือเกิน
แก้วเพิ่มเคยทำความสะอาดป้าบายุหัน
เนี่ยชีวิต YouTube นาลุงพล
แก้วพาก็ว่าก็คือแล้วแต่แก้วก็คือว่าแก้วอีเปรี้ยวแล้วแก้วเปรี้ยวแน่นอนแบบมันว่างละเกะละกาเป็นมันไม่
สุดแสนจะสบาย
ทำไมเย็นเชียบเลย
พายดอก
น้ำโคก
ค่อยเป็นคนแช่ไว้
กินเลย
เพียงเอาเล็บท้องกดเป็นกดก็ได้
อืมมีขะล่ำน้ำโคกน้ำเบลอขะล่ำได้โปะ
อืม
อืม
ขะล่ำแกงรู้ไหมแกงหอยขะล่ำไม่ได้ เยอะ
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 เยอะไปว่าหยังไอเสียเยอะ
อย่างเยอะ
เยอะเยอะ
มันเราอยาก
ภาษาภูไทยวันละคำเยอะเยอะ
มันเยอะมันอดไม่ได้อย่างว่าขะล่ำน้ำโคกนี่ป้าที่บ้านเย็นเอาเลยก็มีกินขะล่ำได้
แล้วก็สิตายย้อนปากแล้วนี่แหละ
บาดเขา นั่นล่ะ บาดมาขะล่ำแกงลงไม้กับแกงหอยแล้วยังขะล่ำไม่ได้ยังว่าพี่น้องเลยเจ็บละบาดเนี่ย
ก็บอกพานุไว้เหรอ
นิมนต์ไว้ถาม
พานุจะไปว่าไปใจเด้อฮะแล้วใจขาด
โอ้ยพ่อใจขาดเดี๋ยวมันน่ะทรมานเจ็บ
เดี๋ยวยาลดกรดมากิน
น่ะกินอันนี้ลงไปเย็นท้องค่ะแน่
พาสวหนีเที่ยวเท่านั้นล่ะ
อ่ะล่ำตอนเลยเอาไปล่ำตอนไปไปล่ำเถอะ
แล้วแต่เจ้า มันแดดนะ
ตอนแรกว่า
น้ำไปผม
สาวแหล่เจ้าผัดนอนนะ
สาวแหล่ยาวอ้าวสาวแหล่ไม่ได้ยาเด้อสาวแหล่นะ
โอ้เสื้อไปโดนอะไรมาเขา
กันยังว่าถือไปทาสีว่ะทาสีซอยสิบมือน่ะ
อืมหอกระลง
ซักไม่ออก
บ่ออก
เสือบ่ซัก
โอ
ชุดนี้นะ
้ยมันก็ลายมือแหละก็สิสักแล้ววะ
ว้ายนั่นละเอามกไว้หลายมือแล้วก็เอาก็มาใส่ใหม่นั่นล่ะ
เจ้าชุดเลย เจ้าก็ว่าข่อยโสกปรกไปนั่น
แม่น
ถุนผ้ากระเป๋าล่ะ
เออไปเหยาอีแลแหล้ว
เดี๋ยวเลยไปว่าอะไร
เหยาสาวแหล่ไปเหยาสาวแหล่ลำมันมันยังมีหอนกระโดดเสือก็
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะหัวหน้า
สรุป
มีหยังสรุปมื้อนี้ประชุมกัน
สรุป
เดี๋ยวเลยสดส่องป้าแตน
ไล่สด เออนะ
ตอนเที่ยง
ช่องเปรี้ยวบ่
ส่องป้าแตน
อ่าปะเต็ดแต่ไอ้ไอ้เปรี้ยวมันไปเหรอไปแพ็คของบ่
ในสดส่องเดียวแหละแล้วเขาค่อยขายทีละคน
ค่อย เออเออเออ
อันเดี๋ยวที่ผู้อื่นเนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปเป็นคอนเทนต์ว่าขอนดีล่าการขายของแต่ละคนไป
เออ
อืม
เออ นั่นน่ะละอ่ะ ตามนี้จะไปลำก่อนเด้อ
เพราะว่าถ้าหลายหลายช่องมันจะเว้าจีกัน
มันตีกัน
แม้น
ได้ช่องเดียวถ้าคอยขายของอยู่เนี่ยก็ถ่ายคลิปข่อยก็ได้ลีลาขายของบ่าวบ้านนาลีลาขายของพี่เสือก็ว่าไป
อ่า
อืม
อ่ะไปไปลำก่อนเด้อ
ลีลาขายของย่าอาชีสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ลีลาขายของอย่างนี้สวัสดีครับ ตีที่ให้เด้อ ประมาณนั้น